อี พี นี้ก็เป็น อี พี ส่งท้ายทริปเที่ยวเหนือ ห้า วัน สี่ คืนครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมานอนกันที่ดอยสอยมาลัยครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้มาเยือนที่นี่ครับ แล้วก็เนื่องด้วยจากความที่ว่าติดใจครับ ในบรรยากาศของเส้นทาง offroad และก็วิวภูเขาสวยๆงามๆครับ ด้านบนวิวจะสวยมากๆครับ เส้นทางก็ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปครับและก็เป็น อี พี ส่งท้ายที่รถพังครับไม่รู้เป็นความโชคดีหรือความโชคร้ายครับ
โอ้วิวสวยมากตรงนี้
แต่ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับผมก็คือมันมาพังเอาวันสุดท้ายของการเดินทางพอดี ถ้าเกิดพังเอาวันแรกๆนี่ก็น่าจะแย่ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันดูครับผมเส้นทางกลางขึ้นของดอยสอยมาลัยดอยสอยดาวเนี่ย แล้วก็บรรยากาศข้างบนจะเป็นอย่างไรบ้างครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
เฮีย
ติดตามชมกันดูครับว่าจะเอารถลงจากเขาได้อย่างไร
ไหลไหลไหล
แล้วก็จะกลับกรุงเทพกันยังไงครับ
โอ้โห
ไปยังหนึ่งสอง
หนึ่งสองโอ้ยโอเค พี่หักหักไปขวาเออหักไปซ้าย ตอนนี้ก็กำลังจะ เดินทางลงจากม่อนโกโล โจโกโกโจ เรียกยากมาก แล้วเดี๋ยวก็ ผมก็จะ ล่องลงไปทางกรุงเทพครับก็จะไปให้ไกลที่สุดกะว่าจะไปนอนที่น้ำตกเต่าดำไม่รู้ถึงป่ะนะสักห้าโมงหกโมงครับ
สวัสดีครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี คืนสุดท้ายของทริปเที่ยวเชียงใหม่ และก็แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากครับ สี่คืนห้าวันครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ต่อเนื่องที่ผมลงมาจากม่อนกะละโกโจครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยกะจะขับให้ไปได้ไกลที่สุดแล้วก็จะไปนอนที่น้ำตกเต่าดำครับ แต่ด้วยเวลาเนี่ยมันใกล้ค่ำแล้วก็เลยมาแวะนอนที่ดอยสอยมาลัยครับ และก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับที่ทำให้ผมแบบใจแป้วใจหายมากๆ เพราะว่ารถดันเกิดไปเสียอยู่บนดอยครับ หลังจากที่ลงจากม่อนกะละโกโจเรียบร้อยผมก็รีบทำเวลาครับ จะขับอยู่บนเส้น หนึ่งศูนย์ห้า ครับ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดตากครับ ก็ขับวิ่งกินลมชมวิวไปเรื่อยๆครับ ยิ่งช่วงตอนที่เลียบริมแม่น้ำเมย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นประเทศพม่าเนาะ ตรงนั้นก็
ทางนี้ก็
วิวสวยเป็นพิเศษครับ
อุทยานแห่งชาติขุนพะวอครับ แล้วก็ไปทะลุ สอยมาลัย วิวอย่างสวยครับ ผ่านหมู่บ้านผ่านป่าผ่านอะไรเยอะแยะเลยวิ่งบนอยู่ในป่าในเขาครับฝั่งนี้ แล้วก็ถนนดีครับทำเวลาได้อยู่ แวะซื้อมาม่าครับปลากระป๋องเอาขึ้นไปกินข้างบน
ร้านค้าที่อยู่ข้างๆทางขึ้นของดอยสอยมาลัยนี่ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยครับผม ก็ใครที่ลืมซื้อของมาก็สามารถแวะซื้อกันได้
สอยมาลัยครับดอยสอยมาลัยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่น
จะขึ้นบนนะพี่
ครับเคยขึ้นแล้วพี่เคยขึ้นแล้ว
พี่มามาลงนี้ก่อน
ครับ
มันช้าแล้ว
ห้าโมงสี่สิบ เขาเกตแล้วนะแต่ทางก็ โดน รถมันปั่นปั่นไปมั่งแล้วแหละ
เส้นทางขึ้นไปที่ดอยสอยมาลัยดอยสอยดาวที่เป็นจุดกางเต็นท์ของชาวแคมป์แล้วก็จุดดูวิวสวยๆเนี่ยก็ระยะทางประมาณสักสิบกิโลได้ก็ใช้เวลาสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับก็เป็นเส้นทางขึ้นเขาเนาะดอยสอยมาลัยเนี่ยก็จะมีเวลาเปิดปิดครับซึ่งก็เวลาปิดก็จะอยู่ช่วงหน้าฝนครับเขาจะเปิดวันที่หนึ่งตุลาของทุกๆปีครับก่อนที่เขาจะเปิดก็จะมีการเกรดพื้นที่เกรดเส้นทางหน้าดินให้แบบว่าสามารถขับขี่ได้สะดวกสบายขึ้นครับแต่ก็ยังเป็นเส้นทาง
กลัวของจะหล่น <laughs>
offroad อยู่ครับผมแล้วก็เส้นทางอาจจะมีร่องมีหลุมแล้วก็มีหินมีโขดหินอะไรแล้วก็มีทางชันไต่ระดับภูเขาไปเรื่อยๆครับก็มาถึงเนินรับแขกตรงนี้ก็จะเป็นเนินที่ชันที่สุดของเส้นทางครับส่วนตัวผมเนี่ยก็มาใกล้ค่ำแล้วก็จะรีบทำเวลานิดนึงครับแล้วก็แต่ก็ต้องให้อยู่ในความปลอดภัยครับเพราะว่าบางช่วงเนี่ยก็จะเป็นไหล่เขาชันลงไปเลยถ้าเกิด ตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยจะอันตรายมากจริงๆกล้องหน้านี่ก็กดอัดอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าแบตหมดไปตอนไหน ครับมาถึงดอยสอยดาวดอยสอยมาลัยเนี่ยก็ใกล้ค่ำแล้วก็มาถึงเนินแรกของดอยสอยดาวก็รถขึ้นไปวืดที่กลางปลายเนินครับแล้วก็มันบิดไม่ไปขัดหมดครับผมถึงกับเหวอหน้าแห้งเลยครับพอดีว่ามีพี่เขากางเต็นท์อยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยช่วยกันเข็นขึ้นในฝนเนิน
อันนี้รถมีปัญหานิดหน่อยครับไม่นิดเลยแหละ คือเข้าเกียร์แล้วบิดไม่ไป สวย ขึ้นมาถึงแล้วด้วย
ตกค่ำอากาศก็เริ่มหนาวครับแล้วก็หนาวมากด้วยพี่ๆเขาก็เลยบอกว่าให้กางเต็นท์แล้วก็ทำอะไรกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้าเกิดมันซ่อมไม่ได้ลงไม่ได้ก็จะยกขึ้นรถพี่เขาแล้วก็พี่เขาจะไปส่งข้างล่างครับ หลังจากนั้นผมก็ได้กางเต็นท์แล้วก็ทำอาหารกินแล้วก็เข้านอนครับด้วยความเหน็ดเหนื่อยครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปเก็บบรรยากาศหรือชมบรรยากาศอะไรมากมายครับก็เดินเล่นชมบรรยากาศอยู่นิดหน่อยครับเพราะว่าจิตใจเนี่ยก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่รถอย่างเดียวครับจะลงไปได้ยังไงแล้วก็จะซ่อมยังไงก่อนเพื่อที่จะให้มันลงจากตรงนี้ไปได้หรือจะซ่อมยังไงให้มันกลับก็ขี่กลับกรุงเทพไปได้ก่อนครับก็เลยโทรหาช่างแล้วก็ช่างเขาก็แนะนำมาครับ
ซ่อมรถครับรถคันหมดหมดข้างบนพอดี อย่างสวยลงไม่ได้
ขี่ยากไหมพี่มันขี่ง่ายไหมพี่
ขี่ง่ายไหม
ทรงใหญ่ไว้
ถ้าเทียบกับพวกนี้แล้วมันก็ขี่ยากแหละพวกนี้มันวิบากโดยตรง
ตอนนี้สองสูบอะ
สองสูบครับ
นี่จะเป็นพวก
สองสูบสามร้อย
พอสามร้อย
ไว้จบตรงนี้ก็ทางดำก็สบายนะ
วันนั้นหมดไปคันกันหน่อยฝั่งนู้นเนี่ย
ทางดำมัน
สองพันห้านี่อะไรจะ
ทางดำมัน
จะมีพี่เขายกลงไปให้อยู่เมื่อกี้แต่ก็
เขายกลงดีฟ้าปลอดภัยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออนะให้เขายกไปดีกว่าเนอะ
เออ
เดี๋ยวทาง
แล้ว
save
ดำมันขี่ได้
ไม่ save save ตัวเราเองด้วย
ครับทางดำขี่ได้นะ
แต่อย่างเงี้ย
ครับ
พี่จะไปลื่นอีกรอบนึงอะ
ได้ได้ใส่หมวกอะ
ที่ชอบไปเม้มแย่พี่อ่ะ ก็ตาม
เออ ถ้างั้นอ๋อจำได้แหละเจอพวกผมอยู่นะ เออมาคนเดียวครับแล้วก็ไป แล้วก็ไปเจอแก๊งวิบากที่นู่นแหละทางเข้าสารวินแล้วก็ไปกับเขา แล้วก็ออกมากับเขามานอนที่กอเซโลคืนนึงแล้วก็มานี่อืมข้างบนนี่ก็บรรยากาศโคตรดีบนสูดจะมีทางไปฝั่งนู้นอีกนี่ไปฝั่งนู้นต่อป่ะพี่ก็ลงไปพวกสันป่าป่วย <laughs> ลงทางนี้นะทริปนี้ครับ พักเท้าพังหักไปเลยแล้วก็ คลัตช์ไหมเนาะคลัตช์เอ่อคลัตช์หมดครับก็ต้องแก้ไขเบื้องต้นคือต้องยืดคลัตช์ให้ได้เยอะที่สุดครับตอนนี้ก็เอา เอ่อน็อตไอ้สองตัวนี้ที่ยึดคลัตช์ออกครับที่ปรับคลัตช์ออกเพื่อให้ระยะมันได้เยอะที่สุดแล้วก็เอายางในรถเนี่ยมารัดเพื่อดึงให้มันได้ระยะคลัตช์เยอะสุดครับ นี่เก็บเศษแล้วก็เดี๋ยวน่าจะพอกลับได้อยู่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซ่อมกันทริปนี้ก็ได้มาสองอย่างเนาะคลัตช์หมดกับอ่าพักเท้าพังครับ เอ่อเลียคลัตช์เยอะไปหน่อย ใช้คลัตช์เยอะไปหน่อยครับหมด รู้เรื่องเป็นประสบการณ์เลยเลยไม่ค่อยได้เก็บบรรยากาศเลยเนี่ยวันนี้เดี๋ยวประกอบก่อนครับ ผมกลับผมกลับ อ๋อ ศูนย์หกสอง สามสองเก้าผมกลับผมกลับ
ช่วงสายๆหน่อยก็เก็บเต็นท์และก็กำลังจะเดินทางกลับครับ รถก็สามารถพอถูพอไถลงไปได้ ก็ขอบินโดรนก่อนสักนิดนึงครับ เก็บบรรยากาศเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศยามสายๆของที่ดอยสอยมาลัยดอยสอยดาวครับสำหรับดอยสอยดาวสอยมาลัยที่นี่ก็สำหรับผมแล้วก็อยากจะไปทุกๆปีเลยครับผมและโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวก็บรรยากาศจะสวยงามเป็นพิเศษครับท้องฟ้าจะโปร่งใสและก็บรรยากาศเย็นๆแล้วก็ มีทะเลหมอกด้วยครับยามเช้าแล้วก็ยังส่วนตัวยังไปไม่หมดนะครับยังไปไม่หมดทุกที่เพราะว่ามันยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาครับผมแล้วก็จะติดใจเหมือนผมและก็อยากกลับไปอีกบ่อยๆครับช่วงสายๆหน่อยก็เก็บเต็นท์และก็กำลังจะเดินทางกลับครับ
อ๋อ ศูนย์หกสอง สามสองเก้า
รถก็สามารถพอถูพอไถลงไปได้ ก็ขอบินโดรนก่อนสักนิดนึงครับ เก็บบรรยากาศเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศยามสายๆของที่ดอยสอยมาลัยดอยสอยดาวครับสำหรับดอยสอยดาวสอยมาลัยที่นี่ก็สำหรับผมแล้วก็อยากจะไปทุกๆปีเลยครับผมและโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวก็บรรยากาศจะสวยงามเป็นพิเศษครับท้องฟ้าจะโปร่งใสและก็บรรยากาศเย็นๆแล้วก็ มีทะเลหมอกด้วยครับยามเช้าแล้วก็ยังส่วนตัวยังไปไม่หมดนะครับยังไปไม่หมดทุกที่เพราะว่ามันยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาครับผมแล้วก็จะติดใจเหมือนผมและก็อยากกลับไปอีกบ่อยๆครับ
มอไซค์เขาลงซ้ายกัน เมื่อเมื่อเมื่อวานขึ้นมาทางอันนี้ เมื่อวานขึ้นมาทางร่องกลางครับมันเป็นร่องหน่อยตรงนี้ก็เป็นร่องครับ แต่ก็ ไปได้ แต่ก็ดีกว่าตรงนี้ครับร่องแล้วมัน พังเยอะ
ได้เวลาลงจากดอยครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูเส้นทางที่เราขึ้นมาเมื่อวานเนาะเพราะว่าถ่ายไว้ได้ไม่หมดเพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยแบตหมดซะก่อนครับ
มีแก๊งพี่ๆเขา
เดี๋ยวจะพาไปดูเส้นทางแบบคร่าวๆของที่นี่กันครับผมว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง
จอดถ่ายรูปกันอยู่ นี่ก็ เอ่อ งดใช้คลัตช์ชั่วคราวครับแบบใช้แบบ ให้มัน เบาๆหน่อย เพราะว่า คลัตช์หมด อ้าว เขาลงทางนี้กันไหมเนี่ย อ้าวทางนี้แหละครับ วันนี้ขับขี่แบบระวังไม่หยาบแล้ว <laughs> เพราะว่า ไม่ไหวครับหยาบเดี๋ยวพัง รถพังเดี๋ยวกลับไม่ถึงกรุงเทพ พักเท้าพักเท้า เมื่อวานขึ้นหยาบมากอะ <laughs> ดับเครื่องดีกว่า เอ่อ มันจะได้แบบใช้คลัตช์น้อยๆอืม เออ อ้าว วนไปนู่นเลยวะเนี่ยทางนี้ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับไปมาลัย เส้นทางก็เร้าใจเหมือนเดิมครับ สนุกครับไม่ยากมาก ไม่ยาก งดใช้คลัตช์ ช่างเขาบอกว่าให้ใช้รอบเบาๆต่ำๆไว้ครับ อย่าใช้รอบสูง ไม่งั้นคลัตช์มันจะไหม้อีกแล้วมันจะหมด ก็พยายามขับรอบต่ำๆไว้ครับ ให้ดูบรรยากาศครับตอนนี้น่าจะออกออกเก้าโมงครึ่งครับ วิวสวยครับเมื่อคืนมาตอนจะมืดแล้ว ขาลงนี่กะจะใช้เบรกอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันก็ยังมีช่วงที่ต้อง เป็นเนินๆอยู่เหมือนกัน อาจจะใช้ ลดลดการใช้คลัตช์ไม่รู้ถูกวิธีป่ะนะ ใช้เบรกครับใช้เบรกเอา เส้นทางก็นั่นแหละครับ offroad สบายสบาย ขาลงอย่าไหลเร็วครับบางบางจุดมันยัง มันยังมันยังลื่นลื่นอยู่ โอ้โห โดนอีก โอ้มีรถมา มีรถมาเดี๋ยวเบรกเบรกให้เขาขึ้นไปก่อน
ครับ
ครับ โอ้ตรงนี้ต้องชูดหน่อย เอ้ยชูดแบบรอบต่ำๆครับ <laughs> โอ้เมื่อวานใช้รอบสูงมาก คิดแล้วคิดผิด <laughs> โอ้ อย่าดับนะ ต้องเกียร์สองอย่างเดียวครับ โอ้โห มันต้องต้องแต่เกียร์สองอย่างเดียว
ไปรอปากทางเลยก็ได้นะ
ได้ได้พี่โทษทีวันนี้ถ่ายรูปเล่นอยู่
ตามสบายตามสบายไม่เป็นไรไม่รีบตามสบาย
<laughs> ครับโอเคพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนใช่ไหม
ขึ้นไปก่อนถ้างั้นถ้าถ้าไปได้ก็ไปรอพี่ปากทางเลยเนาะ
ครับ
ปากทางถนนดำเลยนะ
ครับเดี๋ยวจะลองชูดขึ้นไป
โอเค อ่าได้ได้ได้
ครับขอบคุณครับพี่ ตรงเนินนี้แหละ ต้องใช้ ยังไงดี ปล่อยให้มันค่อยๆขึ้นดีกว่า อาจจะได้อยู่ ไม่อยากใช้รอบสูงเออ มีเนินนี้แหละครับ ให้มันค่อยๆขึ้นไปครับ เนี่ยแหละตรงนี้แหละที่มันชันครับ โอ้โห รอดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย ไหลไหลไหล อ้า โอ้โห ไหลว่ะหนึ่งไม่น่ารอด ลงไปชูดอ่ะ ชูดเกียร์ไหนดี สู้เขาลูกพ่อสู้เขาลูกพ่อ สู้เขาลูกพ่อ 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 ไม่อยากใช้รอบสูงเกินครับ ไม่อยากใช้รอบสูงไงพี่กลัวมันหมด <laughs> ก็เลยลงไปชูดอีกทีหนึ่ง รอแล้วขอบคุณมากพี่ มี เนินนี้ชันสุดครับ เนินเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็เดินลงตรงนี้ ถ้าลงแล้วไม่มีปัญหาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้มีแต่ลงแล้ว เย็ดเครียด ทางดำหวังว่าคงจะไปได้สวยอยู่ จะได้กลับถึง บ้านอย่างปลอดภัย ไม่อยากชูดใช้รอบสูงครับแต่เมื่อกี้ก็ก็ต้องก็ต้องชูดหน่อย ไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้นี่เขาลายเดิมเขาตัดนั่นเลย เขามาเปลี่ยนเป็นลายใหม่ <laughs> ต้องชูดอีกทีพี่ถึงจะได้ โอ้วิวอย่างสวย โอ้วิวสวยมากตรงนี้ บัวปักครับ เอ บี เอส ทำงานปัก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  เมื่อวานถ่ายเข้ามาได้แค่นิดเดียวเองทางขึ้น เรามาดูทางลงกันดีกว่า <laughs> ตอนนี้ก็ลงมาแวะกินข้าวที่ภูตะวันครับ ตรงนี้เป็นคาเฟ่แหละ วิวดีมากครับ นี่ วิวข้างหน้า ก็จะมองเห็นสอยมาลัย ทางที่เราลงมาครับ นู่นอยู่ข้างบนนู่นจะเห็นอยู่ เห็นเส้นทางสอยมาลัย เห็นตรงนั้นนิดนึง แล้วก็ตรงนู้นนิดนึง เป็นทางขึ้นสอยมาลัยแหละครับ ก็ลัดเราก็ขี่ลัดเลาะอยู่ในป่านี่แหละ แล้วขึ้นไปข้างบนนู้น ก็ทริปนี้ก็จบ น่าจะจบตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็พยายามขี่รถ คอเคลียร์กันไปครับ จนถึงกับกรุงเทพครับผม แล้วก็ ประคองคลัตช์มันไปครับ ก็ขอให้มันกลับได้ถึงกรุงเทพแล้วกัน แล้วค่อยซ่อมกันค่อยว่ากันอีกที สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่ารถพังไปสองอย่างเนาะ ก็พักเท้าขวาหักไป แล้วก็ คลัตช์หมดครับ คลัตช์นี่คือมารู้ทีหลังมาคิดคิดดู โอ้โห ใช้คลัตช์เยอะมากครับ ไป เลียคลัตช์เยอะมาก แล้วก็ต่อไปก็ต้องปรับเรื่องการใช้คลัตช์ใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ วิวดอยสอยมาลัยครับจากด้านล่างด้านล่างนี่สอยด้านในอยู่บนนี้ครับ ไปไม่รอดครับ คลัตช์หมด คลัตช์หมดแล้วพี่
ฮะ
คลัตช์หมดเลยคันนี้มันวิ่งไม่ได้ไฟไฟโชว์ ตอนแรกมันวิ่งได้อยู่เก้าสิบ แปดสิบเก้าสิบตอนนี้มัน ต่ำลงเรื่อยๆแล้ว แรกว่าจะ หาโบกรถคอกเนี่ย รถคอกเข้ากรุงเทพอ่ะมันน่าจะมีแหละแต่ ไม่ค่อยมีใครจอด
พี่เขาจะจอดหรือเปล่า
นั่นเลย นี่มันจะหมดตั้งแต่บ้านตากแล้วครับที่จังหวัดตากแล้วก็ลากมาลากมาจากจากวิ่งได้เก้าสิบตอนนี้เหลือ สี่สิบ นอกจากนั้นไม่ไปแล้วตื้อหมดแล้วพี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองยกขึ้นรถหกล้อพี่เขาครับ เออ
ช่วยแล้วคนไม่ได้อะ
ประเด็น เออมันสูงมากครับพี่
มันสูงไง ไง
ไหนดี
แต่
อืม
น่าจะได้อยู่พี่ขึ้นเอาเอาหน้าขึ้นเกยใช่ไหมก่อน
น่าจะได้ใช่ไหม
เออได้อยู่เอาหน้าขึ้นเกยไปก่อน
หลัง
ไปตรงๆไป
ประคองให้อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในเกียร์ป่ะพี่ เออลองถอยให้ตรงก่อนเนาะถ้างั้น
อ่ะตรงๆ เอาหน้าขึ้นไปก่อน
เอาหน้าขึ้นก่อนเหรอพี่
ครับยกนี่เลยครับนี่
ลองมือนะ
ยกล้อ
อ่ะ
หนึ่งสองโอ้โห
เอาพี่บัง พี่บังดึงมาเออ
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เอาขึ้นขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แค่เดี๋ยวนะ
ท้าย
เดี๋ยวพี่บังคอยประคองแขนไว้นะเดี๋ยวช่วยยกท้าย
อ๋อ
พลิกร้อนไหมเนี่ย
อ่า
อ่ะพี่ยกล่างเลยพี่พี่ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่อย่าเพิ่งผมยังไม่ได้จุด
อาร์มอาร์มล่างเลยอาร์มล่างเลย
สวิงอาร์มล่างอ่ะ
อ่าพี่บังหักหัวไว้นะ
เดี๋ยวนะพี่นะ
เอายังหนึ่งสอง
หนึ่งสองโอ้ยโอเค พี่หักหักไปขวาเออหักไปซ้าย โอ้พี่ใช้ได้
เอาตั้งตั้งก่อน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 
เอ้ยพี่ พี่เอาเอาขาตั้งลงก่อน
ตั้งก่อน เออนั่นแหละเดี๋ยวแก้เชือกกันเดี๋ยวต้องไปทิ่มไปข้างหน้าเลย
อ๋อตอนตอนลงเอาไอ้นี่ไปทิ้งไว้คากับอะไรก็ได้พี่น่าจะลงง่าย
มันมันต้องหาที่ <laughs> มันจะมีที่หรือเปล่านะ แต่ตอนลงลงอย่างนี้ก็ได้
ครับเออเออถ้ามีคนช่วยอย่างนี้ก็ได้นะ
อ่า
ก็ฟังเลย
อ๋อมีมีมีเชือกไหมพี่
มีมี
อ๋อพอดีเลย
พี่อย่าลืมของ
ก็ <laughs> มันอยู่วางเดี๋ยวมัดมัดมัดให้เรียบร้อยก่อน เอ่อ เข้ามุมเหรอพี่
ครับเอาล้อเสียบเข้ามุม แล้วไม่ล้ม
เสียบงี้เลยเนาะ
ใช่พี่แล้วก็ตั้งเลย
โอเค
แก๊งพี่ไปหมดแล้วเหรอ
โหยิ่งกว่าอยู่แล้วคันนี้แน่นปักพี่พอละโอเคพี่ออกออกเลย <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงกว่าก็ได้รถพี่เขาแล้วพอดีพี่เขามาเติมน้ำมันพอดีแล้วก็ผมเข้าไปถามเขาเห็นป้ายเขาท้ายรถว่างแล้วป้ายเขา เอ่อนครปฐมก็เลยถามพี่เขาดูก็เลยได้แล้ว <laughs> ได้รถแล้วก็พี่เขาช่วยยกขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงแถวตลิ่งชันหรือว่าสายสี่เนี่ยแหละครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีครับ ยังไงก็เข้ากรุงเทพได้ก่อนเดี๋ยวดูบรรยากาศการนั่งข้างหลังกันแล้วกัน
จากนั้นเราก็ออกเดินทางครับ ผมก็นั่งนั่งกินกินนอนนอนอยู่ข้างหลังรถเนี่ยแหละครับ นั่งเฝ้ารถไปด้วย อากาศก็ไม่ร้อนครับ เพราะว่ามันตอนกลางคืนแล้ว มาถึงที่กรุงเทพก็พี่เขาก็ช่วยยกรถลงที่ร้านซ่อมครับ ทิ้งรถไว้แล้วก็แยกย้ายกัน แล้วก็ตอนแรกผมก็จะให้เงินค่าน้ำมันพี่เขานะครับ แต่ก็พี่เขาไม่เอาก็เลยขอบคุณพี่เขาแล้วก็ซื้อขนมซื้อน้ำให้เล็กน้อยครับ คลิปนี้ก็ได้อีกหนึ่งบทเรียนครับสำหรับการท่องเที่ยวครั้งนี้ ได้การชาร์จแบตได้การผจญภัยได้ความมันความสนุก ได้การชาร์จแบตให้กับชีวิตแล้วก็กลับมาทำงานครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ